I only call you when it's half past five. The only time that I'll be by your side. I only love you.
โอเคครับผม สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวเจ้าหญิงน้ำแข็งเกลด้านะ เออ ซึ่งที่ผมได้มาเมื่อวานเนี่ย แต่จี้มันก็จะมีน้อยหน่อยนะ เออ โอเค ผมว่าเรามาดู buff ดีกว่า buff มันก็คือมีสร้างสามอาคารโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์อยู่กับที่นะ แล้วก็บวก ห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อมันไม่ติด แล้วก็ได้รับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก่อค่าก่อสร้างพื้นที่ ส่วน skill ที่หนึ่งของมันก็คือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลือกย้ายไปยังในพื้นที่ แปด ช่องข้างหน้า แบบตกพื้นที่ตัวเองนะ แล้ว skill ที่สองของมันก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกแบบที่เราอยู่อะโอกาส เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดั้งแล้วเด้งแล้วก็ขัง เออ สิ่งที่ผมเอามาก็ผมก็จะเอาหมวก แล้วก็เครื่องกำเนิดหลุมดำมา แล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบนะ แล้วก็ jetpack Blue Sky มา โอเค ผมว่าเดี๋ยวเราไปเล่นดีกว่า ที่ผมเอาซีจีนี้มาก็เพราะ เขาเรียกขั้นแรกอะเราต้องเอาหลุมดำมาแก้อยู่แล้ว เพราะเราอาจจะพลาดไง คือถ้าอีกฝ่ายอะมาสร้างหลุมดำบนบนเมืองเราอย่างเงี้ย บนเมืองที่แพงที่สุดอะ skill ที่สองเราก็จะไม่ได้ใช้งานเลย เพราะแต่ตัวเราเป็นตัวที่ต้องใช้ skill สองไง เออ เป็นหลักนะ ถ้าเราสร้าง landmark ไม่ได้อย่างเงี้ย เออ มันเป็นตัวที่แบบสายล้มละลายไง เออ ผมก็เลยต้องเอามานะ แล้วจี้ของ ไอ ดี นี้มันก็มีน้อยก็เลยสามารถจัดได้เท่านี้นะ เออ เราก็จะมาดูเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงในการเล่นดีกว่า ข้อดีและข้อเสียของตัวนี้นะ โอเค มาถึงผมก็เจอเวล่าเลย ถ้าถามว่าคุณภาพในการที่เราจะสู้กับตัวนี้คือผมว่าเราสู้ไม่ได้เลยนะ สู้ไม่ได้เลย ต้องบอกอย่างนี้ด้วย แต่เราเอาหลุมดำมาแล้วอาจจะสู้ได้ก็ได้นะ เออโอเค แต่หลุมดำเราเปอร์เซ็นต์ติดก็ประมาณ สี่สิบห้า เองอะเออ จี้เขาก็ไม่ได้แย่นะ แต่แต่ถ้ารวมๆก็น่าจะเหนือกว่าเราหน่อยนึง อืม คือผมกลับมาไม่ทันไอ้เขาเรียกอะไรนะ อีเวนต์ไอ้นั่นอะ ผมเอา ไอ ดี เพื่อนกลับมาไม่ทันอีเวนต์ลูกเต๋าลูกเต๋าฮาโลวีนอะเออลูกเต๋าฟักทองอะ มันก็ถ้าถ้ามาทันก็จะดีมาก โอ้ jetpack ออกเลยวะ คือวิธีการสู้กับเวล่าสิ่งที่ง่ายที่สุดในการสู้กับเวล่าก็คือเราต้องพยายามตัดเมืองเขาให้มากที่สุดนะ ไม่ให้แบบแทบไม่ให้เขาเมืองเขามี landmark เลย โห skill ไอ้นี่วะเขียนแบบอะเออแล้วที่ผมเอาเขียนแบบไอ้ชิ้นนี้มาก็คือเวลาทุกครั้งที่เราสร้าง landmark เราก็มีสิทธิ์ที่จะทอยต่อด้วยไงเลยทำให้เกมเราสามารถเดินได้ต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้ไงเออมันก็เลยค่อนข้างที่จะคุ้มในการที่จะเอามานะ คือมันก็แล้วแต่เดี๋ยวมันก็จะแบ่งกันเองนะว่าเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เขาเรียกว่าอะไรนะเปอร์เซ็นต์อันไหนมันจะตกมากกว่ากันนะเออ โอเค คือทีแรกที่ผมผมก็จะไปทอยสร้างเมืองแต่ผมกลัวเวลามันจะมีเมืองไงผมเลยแบบเอาสามดีกว่านะน่าจะคุ้มกว่า เดี๋ยวเขาแบบมาแย่งบ้านเราไง แต่ถ้าเขาไม่ติดเราก็สามารถไปแย่งบ้านเขาได้ไงเออเนี่ย โอเคถือว่าเอ้าได้แปดว่ะผมว่าผมทอยหกนะ โอเค เห็นไหมคือ skill skill จี้กับ skill ตัวหรือ skill buff อะไรมันก็แบ่งๆกันออกนะเออที่เหลือก็แล้วแต่เกมอะ <laughs> ว่าจะให้ชิ้นไหนออก โอเคเออถ้าผมไปเจ็ดอะ เฮ้ย skill เด้งออกเออ นี่ไงแล้วถ้าผมไปเจ็ดเฮ้ยไปไปเนี่ยไปเมืองข้างหน้าแล้วผมก็จะเด้งแล้วก็รอรอหลุมดำผมออก ผมก็ชนะ นี่ไง skill เบลล่าเขาออกแล้วคือเราก็ต้องวางไว้ปุ๊บ โอ้สวย นี่เป็นไงล่ะตาแรกก็โหดแล้วว่ะตาแรกก็โหดแล้วว่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนแผนที่ไปอีกแผนที่ดีกว่านะ โอเคครับตอนนี้ผมก็ย้ายมาทำการแผนที่หัดเทพซีซั่นสองนะผมก็เจอกับตัว ตัวใหม่นั่นเองถือว่าตัวใหม่ป่าวะลองลองตัวใหม่แล้วกันนะ <laughs> แต่มันจะเป็นตัวที่ดีมากเลยนะเวลามันเอามาเล่นในแผนที่เนี้ยไม่ใช่ตัวผมนะอีกฝ่ายนะตัวอีกฝ่ายเพราะมันสามารถที่จะแบบวาร์ปได้ไงเราเลยเสียเปรียบนิดหน่อย เห็นไหมดูดิโอ้โหแม่งโคตรได้ เออแล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมจะแก้ไงอ่ะ เขา เอาตัวนี้มาการแก้ ก็ไม่รู้ดิ <laughs> ถ้าเอาหลุมดำมาก็ในหลักการหลุมดำก็น่าจะวางวางไอ้ตรงที่กักมากที่สุดนะแต่ถ้าเราเสียเปรียบนะหมายถึงว่าถ้าเราเสียเปรียบเราสร้างแลนด์มาร์กได้ แล้วก็ควรแบบวางหลุมดำไว้ตรงที่น่ะ ไอ้ตรงเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ช่องพิเศษอะเอ้ยนี่ skill ผมออกแล้ว เดี๋ยวผมจะไปสักสามนะแต่นี้ผมไม่ได้เสียเปรียบนะอ๋อเขามีหลุมดำเหมือนกันวะ แล้วเขามีไอ้นั่นห้า จี้เขาก็พอๆกับผมอะคนเนี้ย <laughs> อ่อนเหมือนกันแต่ผมเป็นตัวใหม่กว่าไงโอ้ไม่ออกนะ โอเค ตาเขาทอย อืมเขาทอยเจ็ดเหรอ ผมก็จะค่อยประเราะประเราะประเราะจนกว่าไอ้ skill เด้งผมจะติดแล้วก็ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมก็จะติดแต่ผมบอกเลยนะตัวนี้มันก็มีข้อเสียก็คือเปอร์เซ็นต์มันติดยากมากเลยนะคือเราไม่สามารถคาดหวังว่ามันจะติดได้เหมือนมันเป็นโบนัสอะเออ นี่มาลองดูดิ เนี่ยเด้งฟึบ นี่ skill ไม่ติดนะได้แต่เพิ่มค่าผ่านทาง เห็นไหมคือมันก็ ไม่ใช่ตัวที่ดีอ่ะเออจะพูดยังไงวะมันเป็นตัวที่พอเล่นได้แต่ไม่ใช่ตัวที่เก่งมากดีกว่าเออ เฮ้ยผมคิดออกแล้วเดี๋ยวผมจะ ไปข้างหน้าถ้าผมได้ทอยต่อนะผมจะไปยกแล้วให้มันติดผมเว้ย ถ้าผมได้ทอยต่อนะ แต่ผมไม่ได้ทอยต่อไงเออประเด็นอะ <laughs> เราก็ต้องมาดูเขานะว่าเขาจะ ใช้วิธีไหนในการที่จะไอ้นี่นะ โอ้เขาได้ไปสี่นะโอ้แต่เขาเลือกที่จะ warp เฮ้ยเขาได้ warp ดิไม่ใช่เลือกที่จะเออแต่เขาก็ warp แหละ warp มาอยู่เมืองข้างหน้าด้วย ถ้าผมถอยได้สามก็น่าจะเสร็จกันนะเพราะเปอร์เซ็นต์แบบเปอร์เซ็นต์ skill สองของผมค่อนข้างที่จะสูงเลยเพราะมันแบบ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะเออยังไงก็ออกอยู่แล้ว เปอร์เซ็นต์สูงมากเลยแต่แม่งแต่บางจี้ที่มันเปอร์เซ็นต์เยอะแต่แม่งไม่ออกไม่รู้เป็นบ้าอะไรเหมือนกันนะแต่ถ้าเขาโดดก็ถือว่าโชคดีของเขาไปนะ <laughs> โอเค ไม่โดดนะไม่โดดแต่เขาโดดหนี ขังไปดิ คือละออฟผมก็ไม่ได้มีอะไรดีนะคือแบบก็อย่างว่ามันเป็น ไอ ดี ที่แบบไม่ได้ทำการคัดสรรมาเลยอ่ะเป็น ไอ ดี เฉยๆเลยอ่ะ <laughs> โอเคขายเมืองแล้วเออผมว่าก็น่าจะจบแล้วนะเออเขาไม่น่าจะรอดอ่ะต่อให้เขาทอยเลยมาอย่างไรผมก็อยู่ที่เดิม หรือเปล่า เออตายเองด้วย <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับการเล่นเจ้าหญิง เกลด้านะ เออผมจะมาบอกข้อดีดีกว่าโอเคข้อดีของมันนะของมันก็ไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ในการเด้งอ่ะของตัวเนี้ยสูงมาก เออพอเปอร์เซ็นต์ในการเด้งของตัวเนี้ยสูงมากเลยทำให้ตัวเนี้ยสามารถดึงฝ่ายตรงข้ามอ่ะแบบเวลามาโดนตัวเราอ่ะก็คือมีสิทธิ์ที่จะล้มละลายแบบโคตรสูงอ่ะ ส่วนข้อเสียมันก็มีอย่างหนึ่งคือไม่ว่าเราจะเล่นสายอะไรส่วนมากเราจะต้องพกหลุมดำตลอดนะเพราะเอาไว้กันกันอีกฝ่ายแก้เมืองที่แพงที่สุดของเราไงแต่มันก็ไม่น่าใช่ปัญหานะจริงๆผมก็ไม่อยากจะเอา ไอ ดี นี้มารีวิวอะแต่มันมีตัวไงมันมีตัวก็เลยอยากจะเอามารีวิวให้ฟังนะ เออแต่ก็พอจี้มันน้อยมันก็เลยเล่นได้แค่นี้นะแต่เขาเรียกว่า ถ้าแบบถ้าต่างถ้าถามว่าจัดเป็นเซตอะผมแนะนำนะควรจะเป็นเซตเซตจี้อะจี้ที่แบบทุกครั้งที่เราสร้างแลนด์มาร์คเราก็มีสิทธิ์ที่จะเด้งกลับไปอยู่เมืองหรือจี้หลุมดำอะที่มุดแบบมุดกลับไปเมืองตัวเองอะเพื่อที่จะแบบสามารถ combo ได้เรื่อยๆอะเออมันก็คล้ายๆแม่มดอยู่เหมือนกันนะแต่คือไอ้ตัวนี้มันเป็นจี้เด้งไงเออผมว่ามันก็แบบมันก็โหดแหละเออแต่ ไอ ดี นี้ผมก็คงคงจะต้องบอกได้ว่าแบบ เมื่อ <laughs> เมื่อไก่เมื่อไก่ในตัวใหม่แล้วแล้วเอามาเล่นอย่างนี้หรือเปล่าวะเออผมก็ไม่รู้ดิก็ ก็จี้มันมีแค่นี้ไงตามจริงก็ไม่อยากจะเอามาเท่าไหร่หรอกแต่มันมีตัวไงผมก็เลยต้องแบบต้องเอามาสง่าราศีให้หน่อยแต่แบบ มันก็ต้องการจี้อยู่ในระดับหนึ่งนะคือข้อเสียอีกข้อนึงก็คือมันต้องการจี้ ในระดับหนึ่ง ไม่ใช่ในระดับหนึ่งอะต้องการจี้ที่ดีเลยอะเออจึงจะสามารถเล่นได้แบบ easy easy เลยอะเออผมบอกเลย แต่ ก็คือแบบที่สิ่งสิ่งที่อะไรวะเขาเรียกว่า ตัวละครตัวละครไม่ใช่ตัวละครนะ ไอ ดี นี้ขาดก็จะเป็นหมวกลายนะแล้วก็ไอเนี่ยแปลนไฮเทคอะแล้วก็หลุมดำอะเอออีกจี้นึงก็จี้อะไรก็ได้ที่แบบเอาไว้ป้องกันแล้วแบบเราอุ่นใจอะเออก็แค่นี้อะเออแค่นี้ผมว่าโหดมากแล้วนะเพราะทุกครั้งที่เราแบบจี้แปลนอะทุกครั้งที่เราสร้างแลนด์มาร์คเราก็มีสิทธิ์ที่จะเด้งอะคือถ้าอีกฝ่ายอยู่แบบเมืองหน้าเราเราก็ warp ไปได้เออมันมีสิทธิ์ที่จะแบบสู้ได้สูงนะสำหรับตัวเนี้ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโหดเลยอะเออค่อนข้างที่จะเล่นได้เลย แต่แบบ ก็อย่างว่าไอดีมันมีจี้แค่เนี่ยก็พูดอะไรมากไม่ได้ <laughs> นะ ก็คลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็แค่มาแบบรีวิวให้เห็นเฉยๆนะว่าเวลาไก่อ่ะไก่ได้ตัวใหม่อ่ะแต่เวลาไม่มีจี้อ่ะเอามาเล่นมันก็จะได้ระดับไหนอ่ะเออมันก็ได้แค่นี้ไงเออมันก็อาจจะแบบยังไม่โหดมากนะแต่ถ้าแบบในข้างหน้าถ้ามีจี้มาแบบจี้มาแล้วไก่มีจี้ไปเรื่อยอ่ะเออทำให้สามารถแบบ บอกเลยมันจะไม่เป็นไก่อีกต่อไป <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ